ซื้อกาพ่นสีมาแล้วพังไวหรือใช้งานไปสีออกไม่สม่ำเสมอ มีวิธีแก้ได้ง่ายเพียงล้างทำความสะอาด มีขั้นตอนยังไง มาดูกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขั้นตอนแรก เทสีออกจากกาให้หมด ใช้กระดาษทิชชู่ กระดาษหนังสือพิมพ์ หรือผ้าเช็ดความสะอาดด้านในกา แต่หากเป็นกาพ่นสีที่ใช้กับสีน้ำมันอย่างที่กำลังสาธิตอยู่นี้แล้วแล้วก็ คุณลูกค้าต้องเตรียมทินเนอร์ในการทำความสะอาดเท่านั้นนะคะ เมื่อเช็ดทำความสะอาดกาเรียบร้อยแล้ว เททินเนอร์ลงไปในกา ประกอบทุกอย่างกลับเข้าไปใหม่ เพื่อฉีดล้างระบบท่อ จนกว่าทินเนอร์จะใสและไม่มีสีเลยนะคะ เมื่อล้างระบบท่อแล้วให้ถอนหัวฉีดและเข็ม ล้างทินเนอร์ให้สะอาด เช็ดตามขอบเกลียวกา ผึ่งทุกอย่างให้แห้ง แล้วประกอบกลับคืนเหมือนเดิม เพียงเท่านี้ก็สามารถยืดอายุการใช้งานของกาพ่นสีและคงประสิทธิภาพในการใช้งานได้แล้วค่ะ แต่อย่าลืมกาพ่นสีที่ออกแบบมาให้ใช้กับสีน้ำ เพียงใช้น้ำเช็ดล้างทำความสะอาดก็เพียงพอ แต่หากเป็นกาที่ออกแบบมาเพื่อใช้กับสีน้ำมัน ต้องใช้ทินเนอร์ในการทำความสะอาดเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ ต้องถอดชิ้นส่วนล้างทำความสะอาดให้หมดจด
เอ้า ทำไมไฟช็อตอ่ะ ทำไมไฟช็อตอ่ะสามสองหนึ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน